กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมนายพรเทพวิสุทธิ์วัฒนศักดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พรรคเพื่อไทย ขอบพระคุณท่านประธานสภาที่ให้โอกาสผมมาอภิปราย ขอบคุณพรรคเพื่อไทย แล้วก็เพื่อนสมาชิกที่จัดแบ่งเวลาให้ผมได้มีโอกาสมาแสดงความเห็น ผมได้ฟังมาตลอดนะครับถือว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่งผมมีมุมมองที่แตกต่างนะครับเพื่อสะท้อนให้เห็นว่ามีปัญหาเพิ่มเติมนะครับในการที่รัฐบาลจะขอ ออกพรก.กู้เงินในครั้งนี้ เราต้องยอมรับนะครับว่ารัฐบาลกันโรคระบาดโควิด -19 ไม่ให้เข้าประเทศไทยไม่ได้ จึงต้องออกกฎระเบียบต่างๆรวมถึงออกพรก.ซึ่งเหมือนเป็นยาแรงเพราะเป็นการจำกัดสิทธิประชาชนให้อยู่ในคำสั่งที่รัฐบาลกำหนด ปัญหาที่เกิดขึ้นมานะครับมุมมองผมเราตั้งศูนย์บริหารควบคุมโควิดล่าช้า นะครับมีข่าวลือมากมายนะครับกว่าจะมีศูนย์นี้ขึ้นมาได้ นะครับทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาครับ ขอภาพสไลด์ครับ รัฐบาลนะครับจัดการปัญหาเรื่องโควิดแบบหละหลวม สับสนในวิธีการทำงานหลายอย่างนะครับก่อนที่จะมีศูนย์บริหารคือสบค.ตัวนี้นะครับและปล่อยให้เศรษฐกิจของประเทศ ถดถอย นะครับติดลมคำว่าหละหลวมนะครับในตอนช่วงเกิดโควิด ใหม่ๆรัฐบาลไม่กล้านะครับที่จะ ออกระเบียบในการควบคุม กลุ่มเสี่ยงนะครับ ผู้เข้ามาต่างประเทศ ก็ไม่มีวิธีการจะกักตัวอย่างไรดังภาพที่เห็นนะครับชุลมุนกันที่สนามบินสุวรรณภูมิมากมายไปหมด ปล่อยกลับบ้านนะครับไม่มีวิธีการควบคุมดูแลที่บ้านถ้ามีคนติดเชื้อแพร่กระจายก็จะไปอย่างรวดเร็ว การสับสนในวิธีการควบคุมกลุ่มเสี่ยงเวลาเกิดโรคแพร่ระบาด ก็หาสถานที่เหมาะสม แก่การควบคุมไม่ได้รัฐบาลต้องสรุปนะครับให้ชัดเจนว่าจะอยู่ตรงไหนไม่ใช่ปล่อยข่าวออกไป ว่าอยู่ที่นั่นที่นี่บางครั้งสถานที่ที่บอกไปกระทบกระเทือนอาชีพของเขาเช่นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคนก็ไม่กล้าไปเที่ยว เพราะกลัวการติดเชื้อ เศรษฐกิจติดลบนะครับทำให้ธุรกิจ หลายประเภทหยุดนักท่องเที่ยว ไม่มาเที่ยวนะครับทำให้เกิดความเสียหายตลอดมาครับเราโชคดีนะครับที่ คนไทยโชคดีครับที่มีหลักประกันสุขภาพ หมายถึง30 บาทรักษาทุกโรคนะครับเรามีการแพทย์แล้วก็อสม.บุคลากรทุกคนที่ทุ่มเทนะครับแล้วก็ ท้ายสุดก็คือความเสียสละของคนไทยที่เข้าใจนะครับในการบริหารงานทำให้เราควบคุมได้ดีขนาดนี้นะครับ ความเดือดร้อน ปากท้องของประชาชนนะฮะและปัญหาเศรษฐกิจที่ตกต่ำที่เกิดจากโควิด -19 ทำให้รัฐบาล ต้องขอสภา ออกพรก.กู้เงิน1ล้านล้านนะครับต้องขออภัย สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับผมมองแต่ปัญหาครับที่ท่านละเลยไม่ปฏิบัติจนเกิดความเสียหายได้ ครับ ที่มาของการกู้เงินเกิดโควิด -19 นะครับสะท้อนให้เห็นว่าการบริหารปกติของรัฐบาลที่ผ่านมาไม่มีการวางแผน ทำให้เรามาเจอปัญหาแบบนี้นะครับต้องมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นะครับ การแก้ไขนะครับรัฐบาลควรต้องเพิ่มกำลังซื้อภายในประเทศ นั่นคือให้มีเงินไปจับจ่ายใช้สอยอุปโภคบริโภคจะทำให้ธุรกิจ ได้ ลืมตาอ้าปากได้นะครับแล้วก็จ้างงานคนงานก็จะไม่ตกงานนะครับรัฐบาลต้องเร่งหาแหล่งเงินทุนให้ ธุรกิจ เล็กๆนะครับ SME กระทั่งร้านค้าร้านขายก็ตามนะครับต้องมั่นใจได้ว่าทุกคนจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้นะครับบางครั้งร้านค้าเล็กๆจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างไร นะครับต้องผ่านกองทุนหมู่บ้านหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อเสนอนะครับเพื่อให้เขาได้เยียวยานะครับกับผู้ที่เป็นร้านค้าเล็กๆได้นะครับ รัฐบาลต้องกำหนดโครงสร้างพื้นฐานในพรก.ที่เป็นประโยชน์โดยตรงกับประชาชนชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นเพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อนในอ่าง ไม่ใช่เน้นแต่การขุดลอกลำคลอง ถนนที่สร้างก็ควรเป็นถนนเส้นใหม่นะครับเป็นถนนเส้นใหม่ ที่เข้าถึงแหล่งชุมชนไกลๆไม่ใช่ปรับปรุงถนนเดิมที่ยังมีสภาพดีอยู่มันเสียหายแล้วก็ไม่สอดคล้องกับนะครับพรก.การกู้เงินฉบับนี้ อย่าใช้งบประมาณพรก.นี้ แบบงบประมาณประจำ เพราะเป็นเงินที่กู้จาก นะครับประชาชนมา และรัฐบาล ถ้าเป็นประจำก็จะเอางบประจำนะครับเข้ามาใส่ในงบประมาณเงินกู้เร่งด่วนนี้ซึ่งถือว่าไม่ถูกต้องการผ่อนปลนระเบียบโควิดนะครับควรผ่อนผันยกตัวอย่างเช่นแรงงานต่างด้าวนะครับได้รับร้องเรียนว่าแรงงานต่างด้าวที่ถูกกฎหมาย ควรจะสามารถไปทำงานที่อื่นในจังหวัดตนเองได้นะครับถึงแม้จะเปลี่ยนนายจ้างก็ตามเพื่ออะไรครับเพื่อช่วยผู้ประกอบการและช่วยแรงงานต่างด้าวนะครับให้มีเงินในช่วงนั้น เพื่อให้สภาเชื่อถือได้ว่าการพรกฉบับนี้มีประสิทธิภาพนะครับรัฐบาลควรใจกว้างให้สภาตั้งกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบนะครับซึ่งสภาเองจะมั่นใจได้ว่า เราจะมีประสิทธิภาพในการใช้เงิน ยกเลิกนะครับ ในเรื่องพรกฉุกเฉินเคอร์ฟิวดังที่เพื่อนสมาชิกผู้แทนราษฎรได้พูดถึงตามเป็นผลดังกล่าว นะครับ ชาวประมงครับรัฐบาลครับชาวประมงเขาฝากถามว่าลูกเรือประมงไทยที่มีชื่อในระบบทะเบียน285เรื่องการขอเข้าออกทะเลของกรมเจ้าท่าที่เสนอไป ยังไม่รับการเยียวยาว่าจะได้เมื่อไหร่แต่ปัจจุบันนี้เจ้าของเรือได้รับแล้วนะครับทำไมเจ้าของเรือได้รับแล้วแต่คนที่มีชื่อเป็นลูกเรือประมงลูกเรือประมงทำไมถึงยังไม่ได้ช่วยตอบด้วยนะครับ การลดต้นทุนในช่วงธุรกิจโควิดนี้นะครับอยากให้ช่วยดูแลเรื่องการลดภาษีเงินได้ ลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหรือภาษีท้องถิ่นเดิมนะครับลดค่าน้ำค่าไฟประชาชนธุรกิจ โดยรัฐบาลเอาเงินพลก.ที่ขอกู้นี้นะครับไปอุดหนุนให้หน่วยงานดังกล่าวก็จะเป็นพระคุณยิ่งครับ ควรเร่งเปิดธุรกิจ การค้ากับเพื่อนบ้านที่มีความปลอดภัยเช่นเดียวกับเราก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีนะครับเช่นเปิดด่านชายแดนต่างๆนะครับเช่นด่านสิงขอนที่ประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นด่านเปิดใหม่ ด่านต่างๆที่อยู่ในรอบๆประเทศไทยนะครับที่มีมาตรฐานความปลอดภัยเช่นเดียวกับเราเร่งเปิดนะครับมันจะเป็นการทำให้เศรษฐกิจเราดีขึ้น ครับ เรา รัฐบาลต้องดูแลเกษตรกรนะครับต้องหาทุนให้พอต้องหาน้ำให้พอปุ๋ยยาราคาต้องถูกนะครับ จะสอนทำอะไรก็ให้ควรจะให้ชัดเจน ไม่ควรใช้สารเคมีเกินไปก็ควรจะเป็นงบที่จะไปแนะนำเกษตรกรด้วยนะครับเพื่อจะฟื้นฟูเศรษฐกิจเพื่อให้อาชีพเกษตรกร มีแต่ความมั่นคงครับ ท่านครับ สำคัญที่สุดนะครับควรนำพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ท่านทรงแนะนำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ทรงแนะนำให้คนไทยนะครับนำเศรษฐกิจพึ่งพาตนเอง พึ่งพาในประเทศให้มากที่สุดมันจะช่วยเราได้มากในกรณีที่เราเกิดวิกฤตโรคร้ายดังกล่าว นะครับเช่นเรื่อง ต้องทำเรื่องน้ำให้ดีนะครับถนนหนทางให้ถึงแหล่งกันดารจริงๆอย่าใช้สารเคมีมากๆผมว่ารัฐบาลควรจะนำเรื่องนี้นะครับบรรจุในพลก.ด้วยนะครับ รัฐบาลต้องมายุทธศาสตร์การใช้เงินพลก.ให้ครอบคลุมนะครับใช้แบบยั่งยืนและไม่เกิดการทุจริตเพราะมันเป็นภาษีของพี่น้องประชาชนครับ เสียดายประเทศไทยครับเรามาใช้วิกฤตโอกาส 19 ในเรื่องวัดเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนมาวัดความสามารถของรัฐบาล วัดความเป็นผู้นำขณะนี้แทนที่จะวัดฝีมือการบริหารจาก เรื่องเศรษฐกิจปกติที่ทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีทำให้เราไม่เห็นฝีมือรัฐบาลโดยแท้จริง แต่ก็หวังว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหาโควิด -19 นี้ได้ครับ สรุปครับ ท่านประธานครับ ผมขอสรุปผมนายพรเทพวิสุทธิวัฒนศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประจวบคีรีขันธ์ พรรคเพื่อไทย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมอภิปรายจะเป็นประสบการณ์ที่รัฐบาลต้องไปคิด แล้วก็ระวัง และเป็นข้อมูลในการใช้พรก.กู้เงิน 1.9 ล้านล้านเพราะเรากำลังสร้างหนี้ให้เกิดขึ้นโดยเอาเงินอนาคตมาใช้ ถ้าใช้เงินมีประสิทธิภาพก็จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น ถ้าใช้เงินผิดเหมือนเราจ่ายยาไม่ตรงกับโรค ประเทศก็จะมีปัญหาที่แย่ลงไปอีก นะครับทุกธุรกิจ ทุกคนคือคนไทยได้รับความเสียหายและผลกระทบจากโควิด -19 รัฐบาลควรดูแลให้ทั่วถึงครับ ผมย้ำนะครับ รัฐบาลควรดูแลให้ทั่วถึงนะครับ และเร่งคิดเปิดเมืองอย่างปลอดภัยให้เร็วที่สุด เพื่อให้เศรษฐกิจได้ฟื้นนะครับ ตัวอยู่อย่างรวดเร็ว หวังว่ารัฐบาลจะดูแลแก้ไขปัญหาตามข้อเสนอของสภาผู้แทนราษฎรที่อภิปรายมาขอบพระคุณท่านประธานมากครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ